เมียนปราเมียนประไอพวกเสียมมึงโดนแน่เราจะใช้รถถังของพวกเราบุกยึดกรุงเทพอย่างไม่หยุดยั้ง เอ๊ะเสียงอะไรฟังดูคุ้นๆตูม ทำไมร่างกายเราดูโปร่งแสงวะเนี่ยพวกเสียมเรามาเจรจากันเปิดด่านเดี๋ยวนี้กูจะได้แบบเข้าไปตั้งรกรากในดินแดนมึงต่อ จะเอาค้าขายหรือเปล่าเออดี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 เนาะประเทศกู คนไทยตายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เอาเศรษฐกิจไว้ก่อนเนาะเอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม worldbox กับหัวข้อน่าสมเพชเอ้ยไม่ใช่กับหัวข้อทหารไทย วี เอส ผีเขมรจะได้ดินแดนเราคืนครบไหมเอ้ยไม่ใช่จะเถื่อนแค่ไหนสำหรับผีเขมรนะอ่ะมาดูกันณช่วงเวลาหนึ่งที่ระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงสู่บ้านเรือนประชาชน ลูกระเบิดจากฝั่งไทยจึงลงสู่แนวหน้าเขมรฟิวอุ้ยเยอะไปหรือเปล่าตูมตูม ตูมเมียนปราเมียนปราเป็นไงล่ะไอ้พวกเสียมทหารมึงตายไปหลายพันเลยละสิฮะแลนด์มาร์คจุดใหม่ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
เมียนปลอเมียนปลอหิวจังเลย อยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลจังเลยเมียนปลอ
ณชายแดนเขมรมีวิโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผียังลงไม่สุดเลยเฮ้ยไทยมึงก็โหดเกิน โอ้โหดูดูดูจังหวะนี้นะผีเขมรที่แบบเกิดขึ้นตามชายแดนนะโดนวิทยาศาสตร์โดนเทคโนโลยีของฝั่งไทยนะยิงรัวเข้ามาต่อให้เป็นผีแล้วไงต่อให้จะไม่มีกายเนื้อแล้วยังไงนะโดนจรวดระเบิดยิงเข้ามาซ้ำรัวๆแม้แต่ผีก็ไม่สามารถจะเอาชนะทหารไทยได้และในจังหวะนี้นะคนไทยบุกเข้ามาในดินแดนเขมรแล้วจังหวะนี้ขอเปิดคูณห้าไปเลยแล้วกันนะและผีเขมรในจังหวะนี้ก็เข้ามาในตัวเมืองนะเพื่อที่จะขอส่วนบุญส่วนกุศลและผีเขมรก็ตายหมดไปแล้วเมียนปราเมียนป้าผัวกูอยู่ไหนนะเมียนปราทหารเสียมตายไปห้าหกพันไม่ใช่หรอเมียนปรา หลังจากสงครามผีเขมรผ่านไปเป็นเวลายี่สิบสี่ปี ตอนนี้ประเทศไทยและกัมพูชาก็กำลังฟื้นฟู แม้เวลาจะผ่านไปนานแสนนานสักเท่าไหร่แต่เหมือนว่ารัฐบาลเขมรก็ไม่คิดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผีทหารที่ตายไปทำให้ผีเขมรอาฆาตเครียดแค้นเกิดเป็นกะโหลกเพลิง ตมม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 มซึ่งในจังหวะนี้นะกะโหลกเพลิงนั้นได้จุติขึ้นใหม่ในดินแดนเขมรแล้วจะเห็นว่าตอนนี้นะกองทัพเขมรนั้นเหมือนว่าจะไม่สามารถสู้กับกะโหลกเพลิงได้เลยซะที่ไหนล่ะและตอนนี้นะจะเห็นว่ากองทัพเขมรเนี่ยได้สูญเสียไปเยอะเหลือเกินอันนี้เป็นอะไรกะโหลกธรรมดา โอ้ยเหมือนอันนี้เลยเขมรแดง ที่เขาเก็บกะโหลกของมนุษย์ไว้แบบเยอะมากอะสยองมากอันนี้จะเป็นกะโหลกที่แบบอยู่ในยุคเขมรแดงไว้ที่แบบออกมาทวงหาความยุติธรรมเพราะว่าโดน set zero ไปเขาก็เลยแบบอยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งคนเขมรก็บอกว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรล่ะแค่ในประเทศกูยังมีกินไม่พอเลย เอ้าเขมรมันย้ายรกรากมาอยู่ตรงนี้กะโหลกเขมรแดงบอกไม่ยอมเอาส่วนบุญส่วนกุศลมานะตอนนี้ประชากรเขมรเลยอยู่ที่เจ็ดคนหกคนสี่คนนะสองคนหนึ่งคนคนไทยบอกไม่ไหวแล้วผีเขมรแม่งเฮียนนะคนไทยก็เลยแบบส่งทหารตัวเองเนี่ยเข้ามาในดินแดนเขมรนะเพื่อที่จะปราบผีเขมรและเรียบร้อยนะตอนนี้กัมพูชาสูญสิ้นไปแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแค่ประเทศไทยและสำหรับผีจะมี skill ไร้น้ำหนักเลยก็คือมันจะแบบไม่ทำให้น้ำแข็งแตกอาจจะเดินบนน้ำแข็งได้เว้ยแล้วก็ไม่กลัวร้อนแล้วก็ทนต่อการถูกแช่แข็งว้าวแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกะโหลกในยุคเขมรแดงจะมี skill ไร้น้ำหนักฮะแค่นี้เองเหรอ skill กระจอกมากเอว่าทำไมทหารไทยเถื่อนกว่าเยอะเลยแล้วก็กะโหลกเพลิง เอ้าฆ่ากันซะงั้นกะโหลกเพลิงจะมี skill ปีศาจจะทำให้ไม่โดนสาปแล้วก็ไม่ได้รับพรไร้น้ำหนัก เลือดเพลิงจะปล่อยไฟเมื่อตายและก็จะมี skill กันไฟทุกคนว่าผีสามตัวนี้ใครเถื่อนกว่ากันมาลองดูเริ่มจากผีร่างวิญญาณแล้วก็ปะทะกับกะโหลกเพลิงมาดูปั๊บปั๊บจังหวะนี้นะเอาตายคู่พูดได้เพียงแค่ว่าจังหวะนี้นะอ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้คือมันคูณห้ามันก็เลยแบบดูไม่ทันเอามาเอาใหม่ผีธรรมดาปะทะกะโหลกเพลิงโอเคเริ่มได้นะจังหวะนี้กะโหลกเพลิงก็ค่อยๆเดินมาแล้วตบผีไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยนะผีร่างวิญญาณ ได้รับ buff ด้วยเหรอเนี่ย ผีร่างวิญญาณสามารถเอาชนะกะโหลกเพลิงได้อ่ะถ้างั้นวิญญาณผีปะทะกะโหลกเขมรแดงโอเคจังหวะนี้วิญญาณผีทหารเขมรนะก็ก็โดนอะไรล่ะเฮ้ย เอาเรือ เรือจากฝั่งไทยมึงก็เกินไป ผีเขมรปะทะกะโหลกเขมรแดงนะจังหวะนี้เหมือนว่าจะยังไม่มีใครทำอะไรกันเลยเอ๊ะเขาเป็นมิตรกันเหรอและจังหวะนี้เหมือนว่าผีจะโกรธนะไม่รู้ว่าโกรธจากอะไรอาจจะได้รับบัฟอะไรบางอย่างมาแล้วทำไมไม่โจมตีฮัลโหลนี่พวกแกเป็นมิตรกันเหรอวะเนี่ยถ้างั้นก็ใส่ความบ้าคลั่งไป และในจังหวะนี้นะกะโหลกเขมรแดงก็เดินเข้ามาตบกับผีเขมรแล้วแล้วเรียบร้อยนะผีเขมรชนะอย่างไวอย่างตึง ถ้างั้นกะโหลกเพลิงปะทะกะโหลกเขมรแดงแล้วใส่ความบ้าคลั่งไป กะโหลกเพลิงจังหวะนี้เดินเข้ามาแล้วตบกะโหลกเขมรแดงแล้วเรียบร้อยนะตัวที่เก่งที่สุดเนี่ยจะเป็นวิญญาณผีเขมรรองลงมาก็จะเป็นกะโหลกเพลิงบ้างก็ว่าทหารเขมรเนี่ยตายไปประมาณแบบ สองพัน บ้างก็ว่า สามพัน บ้างก็ว่า ห้าพัน บ้างก็ว่าแบบเกือบหมื่นซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขที่แท้จริงว่าทหารเขมรเนี่ยตายไปหลักกี่พันนะแต่เอาเป็นว่าผมจะให้แบบกลางๆแล้วกันผีเขมร ห้าพัน ปะทะกำลังรบของประเทศไทยปึ๊บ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 อ๋อผีจัดเป็นแบบสัตว์ดุร้ายเออ ห้าพันเลยเหรอนี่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 อยู่รอบหอยเอ้ยไม่ใช่อยู่รอบบึงเพราะว่าผีเนี่ยมันจะถือกำเนิดแถวแถวประมาณนี้นี่แหละเฮ้เพราะว่าทุกสรรพชีวิตน่ะล้วนกำเนิดเกิดมาจากทะเล ดังนั้นการที่ผีมาอยู่ใกล้หอยเอ้ยใกล้ทะเลเนี่ยเอ๊ะมันไม่ใช่ทะเลเอ๊ะหรือว่าเป็นทะเลเอาเป็นว่าการที่ผีเนี่ยมาอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะจะทำให้ผีเนี่ยชุ่มชื่นระรื่นหัวใจโอ้โห โอ้แม่งทั้งดินแดนมีแต่ผีเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงนี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกินอ่าประมาณ ห้าพัน ละมาดูโอเคในจังหวะนี้นะจะเห็นว่าเกิดอาการแบบหน่วงหรือเปล่าหน่วงหรือว่าผมไม่ได้เปิด speed อ๋อใช่ใช่ใช่ speed แค่หนึ่งนะและในจังหวะนี้นะชาวเสียมไม่ชาวสยามนะบอกว่าไม่ไหวแล้วที่ประเทศข้างเคียงเนี่ยมันเกิดผีระบาดนะชาวเสียมก็เลยระดมหมอผีเอ้ยไม่ใช่ระดมทหารไทยเนี่ยไปปราบผีนะซึ่งในจังหวะนี้นะเฮลิคอปเตอร์ที่ซื้อมาก็ได้เฉิดฉายแล้วนะและจังหวะนี้รถหุ้มเกราะก็ยิงจรวดมารัวๆแล้วผีดูติดมึนติด stun นะชาวเสียมบอกมึงไม่เคยให้หวยถูกเลยกูไม่ไหวแล้วนะ ซื้อเก้าหกออกหกเก้าซื้อสามสามออกสามสองชาวเสียมบอกเสียมจะไม่ทนมึงอยู่ศาลไหนกูจะไปพังให้เฮี้ยนผีเขมรบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกมึงมโนกันไปเองกูไม่เคยให้หวย และชาวเสียมในจังหวะนี้นะเหลืออยู่ที่สองร้อยห้าสิบกว่าคนและดูผีนะเหลืออยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะดูที่จำนวนโอ้ my โอ้ my god นะเหมือนว่าจะไม่ไหวจริงๆเฮ้ยเหมือนว่าจะปราบผีเขมรไม่ไหวว่ะผีเขาเต็มประเทศไปหมดเลยขนาดผียังไม่ได้เอาจริงโอเคจังหวะนี้ผีเขมรบุกเข้าประเทศไทยเลย ไปเร็ว เร็ว go go ลุยลุยไปสิผีเขมรผีเขมรไม่เดินวะเอาเดินละเดินละเดินละเดินหรือเปล่าอันนี้คือท่าโจมตีมันเหรอเฮ้ย <laughs> ผีเขมรแม่งกระโดดมาอย่างน่ากลัวนะ ไปไปไปผีเขมรลุยมันประเทศไทยตอนนี้นะเหลือกำลังรบเพียงแค่หกสิบกว่า ขนาดผีเขมรแบบยังไม่ได้มาเต็มที่นะเนี่ยมาแล้วจังหวะนี้ผีเขมรกระโดดดึงดึงเข้ามาครับผมผีเขมรบอกไม่ไหวแล้วไม่อยากจะเดินหน้าไปต่อเดินหน้าเข้ามาก็เหมือนว่าจะได้ตายรอบสองนะสำหรับผีเขมรประเทศไทยตอนนี้นะก็กระดกปืนใหญ่กระดกอะไรวะเฮ้ยลิ้นกับสมองไม่ไปด้วยกันแล้วนะจังหวะนี้ปืนใหญ่อโยธยานะก็ระดมยิงปืนใหญ่อโยธยาแม่งเถื่อนกว่า เล็บซ้ายไล่ขวาถ้าจะโจมตีก็ต้องแบบนี่ดิค่อยๆเดินมานี่ไงผมสามารถแบบควบคุมผีเขมรได้ทั้งฝูงเลยไปเร็ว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 ไปไปผีเขมรจังหวะนี้นะโดยการควบคุมของตัวผมบอกเลยกองทัพไทยนะจะต้องแพ้ผีเขมรละบ้าล่ะผีเขมรแม่งกระเด็นรัวๆเฮ้ยชนะได้อยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเออผีเขมรกระโดดได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะชึบ กระโดดดิกระโดดฮัลโหล กระโดดเร็วนี่ไงเล่าโอ้ยกระโดดแม่งยังไกล เอาแหละจังหวะนี้นะผมกำลังควบคุมกองทัพผีเขมรและกระโดดเข้ามาในทัพไทยนะแล้วบอกเลยว่าจังหวะนี้ทหารไทยเหลือสามสิบกว่าคนแล้วจะชนะยังไงวะเนี่ย โอ้ดูผีเขมรแม่งโคตรเยอะอ่ะคุมมาให้หมดเลยปึ๊บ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 ถ้าเกิดว่าหันรูปดาบเนี่ยไปทางไหนผีมันก็จะไปทางนั้นเว้ยนี่อ่ะให้ผีเขมรเนี่ยเดินหน้าไปค่อยๆแดชไปปับปับปับจังหวะนี้ผีเขมรแบบเดินหน้าเข้ามาเรียบร้อยนะแล้วรถหุ้มเกราะของประเทศไทยในจังหวะนี้นะปะทะเข้ากับผีเขมรผีเขมรแม่งมาเป็นฝูงนะยังก็ฝูงห่านเป็ดย่างไม่ใช่ฝูงห่านซาตานนะผีเขมรจังหวะนี้เดินหน้าเข้ามาแล้วแตกพ่ายไปกระเด็นกระดอนไปนะผีเขมรบอกว่ายังไงดีเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วครับผมทัพไทยเหลืออยู่ที่ประมาณยี่สิบหกครับผมผีเขมรเหมือนว่าจะไม่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีสมัยใหม่ของประเทศไทยได้ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าทัพไทยชนะอยู่นะ รถหุ้มเกราะมันเถื่อนไงรถหุ้มเกราะจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เค รถถัง แปดร้อยห้าสิบ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็มีอะไรโผล่ขึ้นมาอาจจะเป็นแบบ skill ที่สุ่มมาของผีเขมรเว้ย spacebar เพื่อกระโดดอย่างไกล ผีเขมรโดดไกลมากโอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่แปลกใจเลยที่ทำไมผีเขมรแพ้พอโดนโจมตีทีนึงแล้วอ่ะมันจะแบบติด stun ไง